สวัสดีค่ะ พังดังพังดวงดาวนะคะ พังดวงดาวจะไล่จะย้ายหลักไปกินหญ้าตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยให้น้องเดิน เราไม่ได้ผูกน้องไว้ที่เดิมนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนสายๆนะคะ เราจะให้ดูว่าเราไม่ได้ทำการล่ามน้องไว้ที่เดิมนะคะ สายๆมาเราก็จะให้น้องได้ เดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทานหญ้าในหลังบ้านของเรานะคะ ที่ขึ้นที่ปลูก นะคะ เนี่ยดาวดวงดาวจะทานผลไม้จะทาน ต้นไม้ ต้นหญ้า นะคะ เนี่ยส่วนหลังบ้านป่ายางของเรา ที่ทำการ เห็นไหมคะ เดินเข้าป่าเองเลย เดินเข้าป่าในสวนยาง เนี่ยเห็นไหมคะ ต้นหญ้าที่เราปลูกไว้ ก็จะได้กินไปเรื่อยๆ ทำการ ปลูกน้องไว้ให้น้องได้ทานต้นหญ้านะคะ ตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี่ฝนตกใช่ไหมคะ หญ้าก็จะออกแบบธรรมชาตินะคะ ปลูกไว้ด้วย นะคะ อืม อยู่ในป่ายาง ป่าของเรา จะให้ดูนะคะเป็นดวงดาว ดาวสวย ดาวไม่สวย ดาวกินหญ้า
ถอยถอย
ดาวจะไปกินต้นกล้วยของแม่ควานนะ ต้นกล้วยปลูกไว้ นี่นะคะ ให้น้องได้กินต้นไม้ ต้นหญ้าตามธรรมชาติที่เราปลูกไว้หลังบ้าน มันจะขึ้น นี่นะคะ ดวงดาวจะชอบทาน กิ่งไม้ ต้นยาง ปล่อยให้น้องเดินเล่น ออกกำลังกาย เห็นไหมคะ น้องก็จะเดินออกกำลังกาย ถูต้นไม้ด้วยค่ะ มีการถูด้วยคัน อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเกิดการคันนะคะ เกาให้สบายใจไปเลยค่ะดวงดาว เกาให้สบายใจไปเลย ความสุขของนางนะคะ ความสุขของนางก็คือได้เกา ธรรมชาติของช้างนะคะ เอาตัวมาถูกับต้นหลักเนาะ หลักต้นไม้ เอาถูถูถู อ่า นะคะ ติ้งติ้งติ้งอ่าถูไปเลย ถูไปเลยดาว ถูไปเลย ถูไป เห็นไหมคะ ดวงดาวชอบ ดาวจะชอบ ดาวจะชอบเอาตัว ดาวจะชอบ เอาตัวถูกับต้นไม้ อย่าไปหักต้นยางเขานะคะ กินไปได้ต้นหญ้าพวกนี้ แต่อย่าไปหักต้นยางนะคะดวงดาว เห็นไหมคะ ดาวจะชอบกินกิ่งไม้เพราะฟันของดวงดาวแข็งแรง นะคะ ตอนสายๆหรือไม่ก็บางทีก็ตอนเช้าๆเราก็จะทำการให้น้องได้เดินออกกำลังกายนะคะ ได้เดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย กินต้นหญ้ากินต้นใบไม้ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้พอตอนเย็นๆบ่ายๆมาก็รอทานผลไม้หวานๆจากพ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่เนาะดวงดาวรอทาน นะคะ กดติดตามช่องพังดวงดาวของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ไปเตรียมตัวก่อนนะคะแม่ควานไปเตรียมตัวก่อน ไปเตรียมตัวทำอาหารก่อน ทำอาหารทำผลไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ